สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศโซนควายนะคะ อยู่ที่ตลาดเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวน้องป็อปสิพาพี่น้องมาเบิงราคาควายประจำวันที่6 กันยา65นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ยอมบ่ได้เดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะอายเอามาจากโตเนาะค่ะมื้อนี้
ตัวเดียวครับ
เอามาตัวเดียวนี่บ่ค่ะ
ครับ
อุ้ยควายงามเพิ่นนะคะ มาแต่อุบลคักๆเดี๋ยวนี้แม่นบ่
แม่นแม่น
ว่าแล้ว <laughs> เขาเจ้าลือว่าควายอยู่อุบลมีแต่งามๆนะคะ พี่น้อง คุณ อันสมไปอ้ายนี่
แม่นครับ
สมแล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่นสามอุดร6 เดือน
ช้างอุดรผ่านแล้วแม่นบ่รับประกันท้องนะคะ
6เดือน
พี่น้องได้6 เดือนแล้วนะคะ โอ้อ่างใหญ่คักพี่น้องเพิ่นสมช้างอุดรไว้เด้อออกมานี่สิว่าสุดยอดนางงามควายเพิ่นบ่ค่ะแต่แม่ก็ส่ำนี้เนาะ พาลูกมาจากโตแล้วอ้าย
โตครับ
พาลูกมาแล้ว3โตโต4ในท้องบ่ค่ะ พาลูกมาแล้ว3โตนะคะ ตัวที่4อยู่ในท้องเด้อพี่น้อง พูดเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่ง เอกลักษณ์ครบเบิดเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
ตาแต้มแก้มจ้ำเบิ่งของคอ สูงประมาณเท่าใด
137ครับ
สูง137เนาะค่ะพี่น้อง งาม พู้นพี่น้องเบิ่งเขาเบิ่งโอ้ยสะออนควายงามเพิ่นนะคะ เออดึงขึ้นมาเนี่ย นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งหาง นี่ค่ะหางเพิ่นนะคะท้องแล้ว6 เดือนเด้อรับประกันท้องนะคะไอ้ได้ราคาเท่าใดเนาะค่ะนี่
95,000
95,000ต่อรองได้บ่ค่ะนี่ต่อรองได้นะคะ ควายมาจากอุบลเด้อค่ะนี่ งามสมเพิ่นลืออีหลีค่ะพี่น้อง ไอ้มีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะ
นี่ครับ
ขอเบอร์เนี่ยค่ะ
061
061
157
157
2706
2706
ครับ
ห้อยหยังค่ะ
แจ็คครับ
ห้อยแจ็คนะคะ โทรมาต่อรองกับห้อยแจ็คได้ส่งฟรีจากโลอ้าย
คุยกันได้ครับ
คุยกันได้นะคะ นี่ค่ะ เพิ่นเอามาตัวเดียวเนาะมื้อนี้มันหมานเด้ออ้ายเด้อ
ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้เอามาจากตัวเนาะค่ะ
มาจะตัว
เอามา3ตัวเหลือจักตัวค่ะ
เหลือตัวเดียวนี่ล่ะ
โอ้เหลือตัวเดียวนี่เนาะโอ้คือหมานแท้ค่ะ ควายอันท้องว่างบ่ค่ะนี่
สมแต่2 เดือน
สมแล้ว2 เดือนรับประกันท้องเนาะค่ะ
ครับ
สมหยังไว้ค่ะ
สมโต
สมโตไว้นะคะ
พอใหญ่ค่อยไป
พอโตใหญ่อยู่เนาะค่ะ ควายอยู่บ้านนะคะ ควายมาจากไสค่ะนี่ อุบลคือกันเนาะพูนหันว่า งามของเพิ่นอีหลีค่ะพี่น้องพูนอ้างบักใหญ่คือกันค่ะตัวนี้ สูงประมาณเท่าใดค่ะนี่
135บวกอยู่
135บวกนะคะ พี่น้อง
135
นี่ค่ะหน้าตานะคะพาลูกมาจากโตแล้วค่ะ
ลูกตัวหนึ่งขายออกแล้ว
พานลูกมาแล้วตัวหนึ่งตัวสองในท้องบ่ค่ะ
แมนแมน
โอ้ นี่ค่ะพี่น้อง
ใช่กันร้อยเอ็ดก็พอ
นี่ค่ะ
อุบลเลย นะอุบลยังบ่ทันไปอยู่
อุบลบ่ทันได้ไปค่ะ
ว่าเบิ่งแม่ว่าคนอยู่วนไปหรอ
อ๋อ
เดี๋ยวสิไปอยู่ค่ะ
บ่ว่าคนอยู่วนว่าไปหรอว่า เรียนบ้านเพิ่นบ่แน่
<laughs> นี่ค่ะพี่น้อง มักบ่ค่ะ มีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะ ขอเบอร์หน่อยค่ะ
061
061
827
827
0817
0817ห้อยหยังค่ะ
ฮอต
ห้อยออดนะคะ พี่น้องโทรมาต่อรองราคาได้นะคะ
เชียงใหม่พุ่นล่ะอุบล
ควายมาตาอุบล
คนวนบ่สวยนะคนวน
งามสมคำล่ำลือคนอุบลบ่ตั๋วแม่นบ่น้อ
คนวนจริงใจ
<laughs> นายห้อยนี่มันบ่แม่นเด้แต่เก่าบ่ตั๋วนี่
คนวนจริงใจ
ค่ะคันมักก็โทรมาต่อรองโลดค่ะ อันส่งฟรีจักโลก่อค่ะ
คันราคาได้กันก็ส่งไกลอยู่
อืม จะโทรมาคุยกันเนาะค่ะเนาะ
ส่งได้เบิดนั่นล่ะ
ค่ะ
ส่งได้ทั่วประเทศน่ะคันราคาได้กัน
จ้ะ ส่งได้ทั่วประเทศว่าแต่ราคาได้กันพี่น้อง เบิ่งรับประกันความสวยงามนะคะอู้หางใหญ่ค่ะพี่น้อง มันหมานเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอามาจากโตเนาะค่ะมื้อนี้สองโตนี่บ่ค่ะ
สองตัว แมนครับ
ตัวนี้ได้เท่าใดเนาะค่ะราคา
ตัวนี้ 72,000ครับ
ตัวนี้ได้72,000ต่อรองได้บ่ค่ะราคานี่
ได้อยู่ครับได้อยู่
ต่อรองได้นะคะพุ่นพี่น้องแม่สาวน้อยเนาะอ้ายเนาะ
สาวหน่อยครับสาวหน่อย20 เดือนครับ
นี่ค่ะ จักเดือนก่อนค่ะ
20
20เดือนค่ะ พี่น้อง ปีกว่าๆค่ะ สูงประมาณเท่าใดอ้าย
125ครับ
สูง125เด้อค่ะ พี่น้องนี่20เดือนเด้อควาย20เดือนนะคะ แม่สาวน้อย กำลังออๆค่ะ พี่น้อง
รับประกันตรงนี้ทุกอย่างครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่างว่าซั่นค่ะ ส่งฟรีจักโลอ้าย ส่งฟรีได้จักโลค่ะ
ลูกพี่ลอยโลอยู่ครับ
ส่งฟรีได้100โลนะคะ รับประกันตำหนิทุกอย่างพี่น้อง นี่บ่ต้องถามไปฮอดไสแล้วเนาะอ้ายเนาะคันว่ารับประกันตำหนิปานนี้
ครับ
ทุกอย่างทุกแนวเลย ความสวยงามก็ว่าไปนะคะ
44
นี่พี่น้องเบิ่งเอานะคะ ต่อรองได้เด้อราคานี่ ควายมาแต่ไสค่ะอ้าย
อุบลครับ
ควายมาแต่อุบล เป็นจั่งใดค่ะ พี่น้องมีแต่ตัวงามๆของเพิ่นอีหลีค่ะ ตัวนั้นอยากได้เท่าใดค่ะนั่น
65,000ครับ
ตัวนั้นอยากได้65,000ต่อรองได้คือกันเนาะค่ะ
ครับ
โอ้ สมไปอ้ายนั่น
สมได้10 มื้อครับ
สมได้10มื้อนะคะยังบ่ทันได้รู้ว่าผ่านบ่
พอบ้านๆเท่านี้
พออยู่บ้านนะคะ สมโตไว้เด้อค่ะพู้นตาแต้มแก้มจ้ำเอกลักษณ์ครบนะคะ พี่น้อง
รับประกันตรงนี้คือกันครับ
นี่ค่ะ รับประกันตำหนิคือกันเนาะค่ะ บ่ต้องพูดเยอะแล้วเนาะ <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง หางใหญ่แฮงนะคะ งามงามของเพิ่นค่ะ ตัวนี้สูงเท่าไหร่อ้ายนี่ ตัวนี้สูง133เด้อค่ะนี่ นี่ค่ะ รับประกันตำหนิคือกัน ควายมาจากหมองเดียวกันนะคะ มาจากอุบลค่ะพี่น้อง มีเบอร์ติดต่อบ่อ้าย
093ครับ
093ค่ะ
060
060
4732ครับ
4732ห้อยหยังค่ะ
ห้อยวุฒิครับ
ห้อยวุฒอุบลนะคะ พี่น้องโทรมาต่อรองเอาโลดนะคะส่งฟรีได้100 โลทั้งสองโตนะคะ
ครับครับ
มันหมานอ้ายขอบคุณค่ะ อ้ายเอามาจากโตค่ะมื้อนี้
โคมหนึ่งก็แม่สาวเลยครับ
เอามาโคมหนึ่งกับแม่สาวนี่เนาะค่ะโคมนั่นได้เท่าใดนั่น
75,000ครับลูกแม่
เดี๋ยวได้ 75,000ลูกแม่
แม่ม่านครับตัวทองได้
ต่อรองได้บ่ค่ะราคานี่
ตัวทองได้ครับ
ต่อรองได้เด้อค่ะ พี่น้อง แม่สมอีกแล้วบ่อ้าย
ผมเนี่ยม่านเนี่ยตัวทองได้
อันสมกับหยังไว้
ผมพอกล้วยของสอสอกุย
โอ้ พอควายของซอซอกุยอยู่อุบลเด้อพี่น้อง ควายโตสมโตไว้นะคะ รับประกันท้องพร้อมแม่นบ่อ้าย
ประกันครับตัวทองได้ครับ
จักเดือนแล้วนี่2 เดือน
บ่จักคือกันครับแต่ว่าม่านตัวทองได้
โอ้บ่แน่ใจแต่ว่ารับประกันท้องเลย
แม่นครับ
นี่เป็นจั่งใดพี่น้อง รับประกันตำหนิพร้อมเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับดอกล่างรับประกันครับ
ดอกด่างรับประกันเบิดนะคะ นี่ลูกเพิ่นนะคะ ลูกได้เดือนแล้วก่อน
ลูกได้5 เดือนครับ
ลูกได้5 เดือนแล้วนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ลูกเพิ่นนะคะ แม่เพิ่นสมอีกแล้วเด้อรับประกันท้องค่ะ แต่ว่าบ่แน่ใจว่าจักเดือนแล้วนะคะ สมโตไว้เด้อแม่ ลูกกับแม่เด้อค่ะ พี่น้อง รับประกันตำหนิ ดอกด่างทุกอย่างนะคะ ควายมาแตาอุบลเด้อพี่น้องนี่ แม่มันสูงเท่าใดอ้าย
ด้วย33
133บวกนะคะ พุ่น
เนี่ยละมั่ง
แม่เพิ่นนะคะ สมโตไว้อีกแล้วเด้อพี่น้องซื้อสองได้สามนะคะ รับประกันเลยนะคะ ตัวนี้ แม่สาวหน่อยถ้าได้สมเป็นบ่อ้าย
บ่ให้ได้สูงครับ
บ่ทันได้สมอยากได้เท่าใดค่ะค่าตัว
35,000ครับ
อยากได้35,000นี่ก็
ค่าห้องครับต่อรองได้
ต่อรองได้คือกันนะคะบ่ทันได้สมเด้อแม่สาวหน่อยควายจักเดือนแล้วอ้ายนี่
ด้วย3 ปีแล้วครับ
ควาย3 ปีเด้อค่ะนี่
3 ปีครับ
แม่สาวนี่ควาย3 ปีนะคะ โอ้งามของเพิ่นค่ะหางบ่ดอกเด้อพี่น้อง
มันขี่ยกกับมันยังได้ซื้อ
เปื้อนขี้นิดๆค่ะ งามอยู่ค่ะพี่น้อง ควายมาแต่หม่องเดียวกันมาแต่อุบลนะคะส่วนนี้ก็สิมีแต่อุบลล่ะเนาะ มีเบอร์ติดต่อบ่อ้ายนี่ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยค่ะ
098
098
375
373
375
อ๋อ375ค่ะ
9360
9360ห้อยหยังค่ะ
ผู้ครับ
ห้อยผู้
แม่น
มาแต่อุบลเด้อค่ะพี่น้องโทรต่อรองราคาเอาได้นะคะ พี่อันส่งฟรีจากโลกเหรอค่ะ
แล้วแต่ตกลงราคากันได้
แล้วแต่ราคานะคะได้กันกับส่งฟรีคือเก่าล่ะค่ะ พี่น้องทั่วภาคอีสานเนาะค่ะ มักกะโทรมาเด้อ โทรมาหาหอยผู้โหลดนะคะมันหมานเด้อค่ะอ้ายขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอ้ายเป็นอันแม่เดียวบ่รึแม่ลูกแม่ลูกแม่นบ่คะนี่โคมนี่เท่าใดอ้ายนี่
175,000
ได้175,000บ่ค่ะต่อรองได้บ่ค่ะราคานี่
ได้ครับ
ต่อรองได้เด้อค่ะพี่น้องโอ้งามคักเนาะอ้ายเนาะสูงเท่าใดคะอ้ายแม่มัน
139
139บวก ลูกมันได้จักปีแล้วอ้าย
คนในประมาณ
จักเดือน <laughs> ถามผิด ลูกมันได้5 เดือนนะคะพี่น้องแม่มันสมอีกไป
ยังไม่ถามเขาเจ้าคนถามครับสื่อว่า
โอ้บ่แน่ใจเนาะว่าแม่สมอีกไปอู้แต่ว่าตัวใหญ่แฮงเนาะอ้ายเนาะ พู้น หน้าตานะคะ มาตรฐานควายมันจะไสอ้ายนี่ ควายมันตาอาจสามารถเด้อค่ะพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่แฮงนะคะ อ่างบักใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ นี่ก็เป็นลูกนะคะ หางบ่ดอกเด้อบ่ด่าง งามของเพิ่นอยู่ค่ะ
พอมาลูก
ตัวนั้นเด้อ้าย
เลย
พันล้านบ่ พันล้านหรือหมื่นล้าน
<laughs> ตัวนี้เด้อ้าย
ตัวที่35,000ครับ
เดี๋ยวได้30,000ควายจักเดือนนี่
ประมาณ4-5 เดือน
4-5 เดือนโอ้
ฮะบ่
โอ้ยเมีย
ย
กล้วยเดียว
คือบ่เลี้ยงมันใส่กันโลดนี่ ใส่มันเป็นแฝดเลยไหมอ้าย
เสียบเลยดิ
แม่น
ซื้อท้องตัวอีกแถมตัวหนึ่ง
แม่ลูกแม่ลูกสิ
โอ้ซื้อสองนี่สิแถมนี่บ่
200,000แถมตัวหนึ่ง
โอ้ยซื้อ 200,000แถมตัวหนึ่งว่าซั่น
เอามาเลย เอามาเลย 200,000ดิ
200,000เอาไปทั้งสามตัวเลยบ่อ้าย
ลดให้อีก5,000อีก
นี่ค่ะ มันบ่มีแม่เนาะแม่มันตายบ่อ้าย
เมียเขาขายมันตั้งแต่หน่อยอยู่
โอ้ยคือตาลุโตนสัตว์แท้ นี่ค่ะพี่น้องตอนนี้เพิ่นจะได้เท่าใดก่อ
35,000
35,000พี่น้องต่อรองได้เด้อค่ะ หนูว่าจับมันใส่กันโลดแล้วเนาะเลี้ยงใส่กันเลยเป็นงัวควายแฝดเลย อันอ้ายมีเบอร์ติดต่อบ่คะ
ไปรถตัวไหนก็อยู่ 082ครับ
082
0744
0744
101ครับ
101ห้อยหยังค่ะ
พ่นครับ
ห้อยโพนมาตาสมานนะคะพี่น้อง อู้แต่ว่าแม่นี่อ่างบักใหญ่เนาะอ้ายเนาะ แน่นอนลูกไปหาเลาะไสล่ะลูก <laughs> นี่ค่ะ อันตัวนี้เป็นลูกไผก่อลูกพ่อพันธุ์เป็นไผ
บ่รู้ไม่ได้ถามเลยครับ
ตัวนี้ไหม
นี่บอกครับต้นลูกเพื่อผม
ตัวนี้ลูกเบิ่มพันล้านเพิ่นว่า พันล้านถึงร้อยล้านก็ ว่าไปนะคะ นี่ตัวใหญ่อยู่ดอกสมว่างัวบ่มีแม่ก็ได้เนาะอ้ายเนาะ มันก็ใหญ่อยู่ แต่ว่าตัวนั้นลูกผู้หรือลูกแม่อ้าย ลูกผู้เด้อค่ะแม่นโคมนี่ลูกผู้เด้อค่ะ นี่แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวแม่อยู่เนาะอ้ายเนาะ ควายน้อยตัวนี้เป็นตัวแม่อยู่นะคะเพิ่นว่า35,000ว่าซั่นนี่พี่น้อง โทรมาต่อรองราคาเอาเบิ่งนะคะส่งฟรีได้อีกโลอ้าย
แล้วแต่สิบอกกันไดครับ
แล้วแต่สิเว้ากันได้นะคะราคาได้กันส่งได้เบิดประเทศเนาะ ค่ะมันหมานเด้ออ้ายขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอ้ายเอามาจากโตเนาะค่ะมื้อนี้
4-5 ตัวครับ
4-5 โตเหลือตัวเดียวนี่บ่
นั่งครับ
โอ้อยู่ทางพุ่นเนาะเพิ่นจับซอยอันนี้แม่นแม่ลูกหรือว่าแม่เดียวนี่ แม่ลูกลูกแม่หรือลูกผู้ค่ะ ลูกแม่ไสน้อลูกเพิ่น
นี่เจ๊เพิ่นสิซื้อจน
<laughs> นี่บ่ลูกอ้าย ลูกได้เดือนแล้วค่ะ
เดือนจะจืดขาว่าครับ
4-5 เดือนบ่ ลูกได้ประมาณ7 เดือนบ่ค่ะ
6 เดือน
6 เดือน ลูกประมาณ6 เดือนนะคะ พี่น้องนี่ ลูกแม่เด้อ แม่มันสมอีกไปค่ะนี่ โอ้เพิ่นว่าเพิ่นสมมาแล้วเนาะ น่าจะทับโตเนาะอ้ายเนาะ นี่ค่ะแม่เพิ่น สูงประมาณ130บวกอยู่ดอกค่ะแม่
ผมโดนจะแทนอน
อยากได้เท่าใดค่ะค่าโตนี่
แม่ลูกครับ150,000
แม่ลูกนี่อยากได้150,000แม่นบ่ค่ะ แต่ว่าแม่น่าจะสมอีกแล้วนะคะ แต่บ่แน่ใจว่าผ่านไปพุ่นพี่น้องเอกลักษณ์ก็ครบเด้อพุ่น ตาแต้มแก้มจ้ำนะคะ แข้งขา โอ้รับประกันตำหนิบ่ดอกบ่ด่างดอกเนาะอ้ายเนาะงามของเพิ่นค่ะควายมาแต่ไสอ้ายนี่ มาแต่อุบลคือกันเนาะ โอ้ งามอีหลีค่ะ นี่ลูกเพิ่นได้ประมาณ6 เดือนเพิ่นว่า ลูกก็สิสูงดอกประมาณ100แน่ๆ เนาะ110กว่านี่ล่ะค่ะ ลูกเพิ่นนะคะ ลูกแม่เด้อพี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้บ่ค่ะ ต่อรองได้เด้อค่ะ มีเบอร์ติดต่อบ่อ้าย
มีแบบ061
061ค่ะ 890 9050ซื้อว่าไหนค่ะ หอยแจ็ค ค่ะ โทรมาต่อรองเอาได้เด้อค่ะส่งฟรีจากโลกก็อ้าย ส่งฟรีจากโลกก็
พี่ยักโล พี่ยักโล
ส่งฟรีจากโลกค่ะ
คุยกันครับคุยกัน
จังคุยกันเนาะคุยกันได้เนาะค่ะ เว้าถึงใจก็ส่งให้เบิดล่ะเนาะค่ะ ราคาได้กันนะคะ พี่น้องอู้แต่ว่าอ่างใหญ่อยู่เด้อพี่น้องคุณ ชัดเจนบ่ค่ะ โอ้งามมันหมานอ้ายมันหมาน ตอนนี้ได้เท่าไดค่ะ
นี่เปิดห้างไป42
เปิดไป42ต่อรองได้แม่นบ่ค่ะ สาวบ่ฮึพาลูกไว้ตัวแล้ว
กล้วยได้ลูกสองตัว
สองตัวแล้วนะคะ
สองตัวสามตัว
สมอีกไปนี่
เพิ่นสมมาได้อาทิตย์หนึ่ง
โอ้เพิ่นสมมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ม่านบ่ได้ดอก
แต่ว่าบ่ทันได้รับประกัน นะคะ ราคานี่ก็ต่อรองได้นะคะ แต่ว่าบ่ทันได้รับประกันท้อง <laughs> เพิ่นมาต่อรองได้เบิดมือโลดค่ะ นี่ สูงประมาณเท่าไหร่ค่ะนี่20บวก สูงกว่า20บวกนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ เพิ่นหมานเนาะมื้อนี้เอามาจากโตก็ค่ะ
มาหลายอยู่มาแต่บ้าน
เอามาหลายอยู่เหลือตัวเดียว
เหลือหลายคือกัน
<laughs>
ย้ายไปฉะนั้น
ยายอยู่สู่หม่องนะคะ พี่น้องกล้วยเพิ่น อู้เพิ่นเอามาหลายโต เพิ่นก็สิขายได้หลายแล้วล่ะคือเบิ่งทรงเพิ่นเว้าดีปานนี้เนาะ นี่ค่ะพี่น้องมักบ่ค่ะสเปก
บ่สมกล้วยบ้านๆไว้นะกล้วยสมใจบ้านไว้
โอ้ผสมกล้วยอยู่บ้านไว้นะคะ
แม่น กล้วยอยู่คอกกับบ้องหันเอาไว้
โอ้รับประกันตำหนิเนาะค่ะเนาะบ่ดอกบ่ด่าง บ่มีดอก
กล้วยระดับนี่ละจนมาฮอดนี่ละที่มี
ขวดกล้วยละรับปานนี่ติ
มีด่างอยู่บ่น่ะ
มาแต่ไสบ่ค่ะกล้วย
บนประการ
โอ้ เพิ่นลือมาว่ากล้วยอุบลงามแฮงนี่แม่นบ่
นี่แล้วแนวมาโหลด
หม่องมันเลยแม่นบ่ค่ะนี่
มองมาเลยแล้วนี่เบิ่งที่ละ
ค่ะ คันมักก็โทรมาต่อรองได้เด้อค่ะ พี่น้องเบอร์ติดต่อแหน่ค่ะ
ต่อรองได้ 082
ค่ะ
937 7370
ค่ะ ค่ะ
โทรต่อรองในเบิดมือ
ห้อยหยังก็ซื้อ
ห้อยฟ้า
ห้อยฟ้านะคะ มาแต่อุบลเด้อพี่น้อง
เจ้าอุบลนี่ล่ะไปจักไว้จะแตะก็เอานี่ละ
อุบลควายงาม <laughs> นี่ค่ะพี่น้องเพิ่นเว้าดีดีดอก คันมักก็โทรไป ต่อรองราคานำเพิ่นเอาโลดค่ะ
บ่มีไฟดอก500 500บ่เอาดอก
บ่เอา500หาเลยว่าซั่น เลขงามๆนี่ล่ะกลมๆนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะขายง่ายๆ
พูดด้วยกันนี่ล่ะ
เอามันหมานเด้อค่ะมันหมานขอบคุณค่ะ อยากได้เท่าใดก็ค่ะตัวนี้
45,000
45ต่อรองได้บ่ค่ะราคานี่
ตัวเล็กน้อยหนึ่งอยู่
ต่อได้น้อยหนึ่งพะนะควายมาจากไสค่ะนี่ ควายมาจากอุบลนะคะ พี่น้อง แม่สาวน้อยเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้งามอยู่ค่ะ เอกลักษณ์เพิ่นก็ครบนะคะ พี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำเนาะ นี่ค่ะ ราคานี่ต่อรองได้เด้อ พู้น แข้งขานะคะ เบิ่งหางเบิ่งท้ายเพิ่นนะคะ พี่น้อง สูงก็สิร้อย แน่ๆดอกค่ะ120บ่ ประมาณนั้นนะคะ โดยประมาณนะคะ พี่น้อง ค่ะ ตัวยาวดีอยู่เด้ออ่างใหญ่ดีอยู่ ควายจักเดือนค่ะอ้ายนี่ ควายปีหนึ่งนะคะ มีเบอร์ต่ออันติดต่อบ่ค่ะ 063ค่ะ 673 7780ห้อยหยังค่ะ
บอกไล่น้ำได้ไหม
ห้อยเทียมบ่ค่ะควายมาแต่อุบลเด้อค่ะนี่
ไล่น้ำ
โทรต่อรองราคาได้นะคะ
ขอเบอร์โทรพูด
มันหมานอ้ายมันหมาน <laughs> ขอบคุณค่ะ อ้ายเท่าใดอยากได้เท่าใดนี่น้อยๆนี่
ผมซื้อมัน25,500
<laughs> หัวตาซื้อบ่ค่ะ
แม่นครับ
โอ้แน่นอนอีหลีว่ะควายจักเดือนนี่อ้าย
โอ้ยบ่จากดี
แล้วห้อง23,000
ไปซื้อตั้งหัวลอยจากของไปซื้อไปจังไหน
เป็นผู้เรื่องซื้อตัวดี
<laughs> ซื้อ
25,500
ซื้อมา25,500ขาย20,000ติอ้าย
ขาย20,000ขายรวด20,000นี่แหละ
ที่เป็นบ้าง8,000ดีตัว
ขาย เพิ่นซื้อนะคะเพิ่นเพิ่งซื้อนะคะ พี่น้องนี่ โอ้ยควายก็สิบ่4-5 เดือนนี่บ่แต่ว่าเป็นควายแม่นะคะ โอ้ยหนูอย่างไรยังหาอยู่ <laughs> จะได้เท่าไดค่ะนี่
อันนี้อยากได้50,000ครับ
จะได้50,000ต่อรองได้แม่นบ่คะราคานี่
กาใจดีอยู่
โอ้นายฮ้อยใจดีแม่นบ่จ้าต่อได้เบิดมือคือเพิ่นว่าเนาะนี่ค่ะ สมไปค่ะนี่
อันนี้แม่สาว2 ปีกว่า
โอ้ควายแม่สาวเด้อค่ะ พี่น้องนี่2 ปีกว่าเพิ่นว่า
ก็เอาไปพัฒนาเอาเหรอนะครับ
เอกลักษณ์เพิ่นก็ครบเด้อ แม่สาวน้อยนะคะ ผู้ใดกำลังหาควายแม่สาวน้อยอยู่รับประกันตำหนิบ่ดอกบ่ด่างเนาะอ้ายเนาะโอ้งามค่ะควายมาแต่ไสค่ะนี่
มาละเอียดครับ
ควายมาแต่ร้อยเอ็ดนี่นะคะ พี่น้องส่งฟรีเด็กโลอ้าย
100 กิโล
ส่งฟรีได้100 โลเลยนะคะ พี่น้องนี่เอามาตัวเดียวบ่มื้อนี้
เอามาหลายตัว
เอามาหลายตัวอยู่มีคนจับซอย อันนี้แม่ม่านบ่อ้ายนี่
แม่มัน
สมหยังไว้
สมบักยังไว้หัวหน้าสมบ้านๆเหรอเว้ย
สมโตไว้บ่ค่ะเบิ่มจูเนียร์โอ้ยอย่าฝ่าเด้อค่ะเพิ่นสมเบิ่มจูเนียร์ไว้เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะมันจะเดือนแล้วอ้ายนี่10 7 7 เดือนค่ะพี่น้อง โอ้รับประกันทองนะคะนี่ งามงามค่ะ มาตลอดเอ็ดคือกันเนาะค่ะเนาะรับประกันตำนี้คือกันล่ะค่ะนี่คุณ7 เดือนค่ะพี่น้องท้อง7 เดือนเด้องามอยู่ค่ะ เบิ่งแข้งเบิ่งขาค่ะมักบ่ผู้ใดหาควายแม่ม่านอยู่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะอ้ายเนาะหน้าตาเพิ่นนะคะตอนนี้ได้เท่าใดค่ะนี่
57,000ครับ
57,000นะคะ พี่น้องต่อรองได้เด้อราคานี่ส่งฟรี100 โลคือกันเนาะค่ะเนาะค่ะ อันเบอร์ติดต่อเนี่ยอ้าย
098
098 431
431 0282ครับ
0282ห้อยหยังค่ะ
หอยกอบครับ
ห้อยกอบมาตลอดเอ็ดนะคะ พี่น้องหันมากะโทรมาต่อรองราคาเอาได้นะคะ มันหมานเด้ออ้าย ขอบคุณค่ะค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะ เอาตัวนั้นก็แม่นบ่นั่น เอาตัวนี้ได้เท่าใดค่ะนี่ก็บ่บอกหนูเนาะทาท่านนี่เบิดก็บ่ว่า <laughs> มันคือกันจักเดือนก่อนค่ะ
10 เดือน
10 เดือนตัวนี้ปื๊ดพี่น้อง ตัวนี้สมหยัง
ผมเบิ่มจูเนียร์
คือกันบ่ค่ะ สมเบิ่มจูเนียร์คือกันค่ะพี่น้องนี่โอ้เบิ่งเนี่ยสูงประมาณ130บวกอยู่ดอกเนาะค่ะ นี่พี่น้องเบิ่งเอานะคะ
แม่เนาะ500เนาะ มันเดียวให้เขา
นี่ค่ะพี่น้องท้อง10 เดือนเด้อตัวนี้ว่าแม่นสิออกแล้วบ่ซั่นนะอ้าย
ไปอีกประมาณเดือน2 เดือนอยู่แล้วยังออก
โอ้อีกประมาณ2 เดือนนะคะ
แต่ว่าเมียมานอนมันจะขาดเดือนเป็นเดือน
แม่นอยู่เนาะแต่คนก็ยังบ่แน่นอนแต่หมอว่าสิออกมื้อนึงยังไปออกอีกมื้อนึงอยู่เนาะค่ะ
มันจะขาดเดือนประมาณบ่เกินเดือนหนึงครับ
นี่เด้อพี่น้องเพิ่นรับประกันตำหนิเนาะอ้ายเนาะ
การตำนี้ทุกอย่าง
พาลูกไม่โตแล้วค่ะตัวนี้
ลูกท้องครับ
พาลูกมาสองตัวนี้เด้
เป็นท้องแรกไง
ท้องแรกนะคะ พี่น้องนี่
กล้วยสาวท้องแรก
ตัวนั้นจังสาวพุ่นสาวจริงค่ะ ยังไม่ได้สมนะคะ ตัวนั้น ตัวนี้พาลูกมาสองตัวตัวสามในท้องบ่อ้ายโอ้งามของเพิ่นนะคะแต่ว่าตะควายอุบลงามเด้อควายเลยก็งามเด้อพี่น้องพุ่นบ่แพ้กันคือกันแล้วว่านี่ค่ะ พี่น้องคันมักกะโทรติดต่อมาควายมาแต่หม่องเดียวกันนะคะ
มันจะตัวละเอียด
มาแต่หม่องว่าหั่นเพิ่นนั่นลืมบอก <laughs> เพิ่นก็ว่าบอกผู้ทายแน่นอนว่าทายบ่เบิดค่ะมันหมานเด้ออ้าย
เป็นตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งไง
อย่าเอาเมื่อบ้านพุ่นตัวหนึงบ่ค่ะ
เท่าแดงๆกันนะ
อย่าเอาเมื่อบ้านเอาตัวอื่นเมื่อซื้อใหม่พุ่น
ท้องแรกคือกันนะ
<laughs> อันนี้ก็ท้องแรกบ่ค่ะ
ท้องคือกันตรวจแล้วตัวนั้น
โอ้ เดือนหนึ่งบ่
ไป10 เดือน
โอ้10 เดือนคือกันนะคะท้องแรกมันเลยบ่โตใหญ่ปานใดน้อยเนาะนี่ค่ะพี่น้อง ตัวนี้ได้เท่าใดคะนี่
ไม่อยากได้77,000ครับ
ตัวว่าหันบอกราคาแล้วเด้เนาะ
ตัวนี้ก็75,000
โอ้ตัวนี้ได้75,000ตัวนี้ได้77,000
77,000 ท้องแรก้
โอ นี่นะคะหน้าตาสิบ่โอ้กับควายอันนี้เนาะควายท้องแรกเนาะค่ะหัวตาสมครั้งแรกนะคะเพิ่นเอาตะควายแม่ม่านมาเลยค่ะมื้อนี้งามของเพิ่นค่ะพุ่น
มาสอบถามเลยว่าค่ากี่ดี
โทรมาสอบถามได้บ่ค่ะใจดีเพิ่นว่านายฮ้อยใจดีนะคะ พี่น้องต่อรองได้เบิดมื้อเว้าถึงใจเพิ่นลดให้ส่งให้ฟรีพร้อมค่ะทั่วภาคอีสานพู้นล่ะเนาะค่ะคันมักก็โทรมาหาฮ้อย
ก็
ฮ้อยกอบโลดค่ะ พี่น้องโทรมาต่อรองแล้วเอาโลดค่ะ แม่นค่ะ อันผู้ติดตาม แม่นค่ะแม่นค่ะมันๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้น้องป๊อปก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องป๊อปแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ